ใช้มือถือแบบเติมเงิน Ais วันหมดเติมวันแบบไหนประหยัดที่สุดไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินในระบบ Ais นะครับแล้วพบปัญหาว่าวันหมดนะครับไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้โทรนะครับก็คือวันจะหมดนั่นเอง วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำวิธีดีๆ ในการเติมวันแบบที่ประหยัดที่สุดครับ ขั้นแรกนะครับเราไปติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Ais นะครับ ใน Google Play Store ก็ได้นะครับ แล้วพอหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าสู่ระบบนะครับด้วยหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ในการเข้าครั้งแรกเนี่ยครับเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เพื่อขอรหัส โอ ที พี นะครับ มันก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาที่ซิมของเรานะครับ ก็จะเป็นรหัสสี่หลักให้เราเพื่อคล้ายๆแบบยืนยันตัวตนว่าเราใช้เบอร์นี้จริงๆนะอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสยืนยันไปนะครับ ในการเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ point นะครับจำนวน สิบ คะแนนนะครับ ได้ฟรีๆเลยนะครับ สิบ คะแนน ใน สิบ คะแนนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นวันได้นะครับ โดยการกด ที่โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนอมันจะมีโปรโมชั่นนะครับ สิบ คะแนนได้ สามสิบ วัน สามสิบ คะแนนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือว่า หกสิบ คะแนน ก็ได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ สามารถกดไปที่เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมเช็ควันให้ดูก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ผมมีวันอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับ ก็คือสิ้นเดือน สิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เติมให้ดู เขาเรียกว่าไม่ได้เติม เขาเรียกว่ากดโปรโมชั่น ดอกจัน อะไรนะเมื่อกี้ ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งแปด สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ เพื่อใช้สิทธินะครับแลก point สิบ point นะครับ แลกวัน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส การทำรายการสักครู่นะครับ หลังจากกดไปนะฮะ ครับ มี มีมาแล้วนะครับ มีข้อความมาแล้ว เห็นไหมครับ คุณได้รับการ วันใช้งานเพิ่มอีก สามสิบ วันนะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็คือได้ point แลก point นั่นเอง แลก point ใน แอป Ais Pay นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งแอปก็สามารถไปติดตั้งได้ที่ Google Play Store นะนะ นี่เดี๋ยวลองเช็ควันดู นะมีถึงเดือน สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ วิธีการใช้แอป My AIS เนี่ยเราก็สามารถใช้เติมเงินโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้งานอะไรต่างๆได้นะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ